ครับสิบเอ็ดโมงพอดีครับ เดี๋ยวเราไปหากับข้าวเที่ยงกันครับผม เดี๋ยวไปหาปูหาปลาหากุ้งครับ ครับมีปลาสร้อยด้วยครับ
เดินวนวนเวียนเวียนเธอเป็นนักเรียนก็คงต้อง
เยอะเยอะ
นั้นฟังเธอ
อะไรนะ
จากจำเรื่องราวมือนั้นบอกเคยสิลบเลือนความคิดฮอดก็บ่เคยเปลี่ยน
อู้ นะ ปดปด
ถึงแม้เจ้าสิจากกันแต่โดนแล้ว อ้ายยังจำทุกคำโอแม่งำคำที่เจ้านั้นเคยเว้าว่าสิฮักแต่เฮา
เสาะหากับข้าวกินตอนครับผม
อ้ายต้องนอนจมน้ำตาอยู่ผู้เดียว
ไอ้แทน ให้ ตื่นตื่นตื่นไอ้แทน แทน ไป ไป หาปลา ไปลากกุ้งกับไอ้ หว่านแหลำเหมืองกับหนึ่ง หากับข้าวกินตอนเที่ยงงานไป บายตื่นตื่นตื่นเดี๋ยว แป๊บเดียวเดี๋ยวไปหว่านแหกับไอ้ลากกุ้ง เอามาแกงตอนเที่ยงไป ไป <laughs> ครับเอาตากล้องไว้ปลุกตากล้องครับ ตั้งไว้นี่ก่อน มีคนหา ไปโน่น
อ้ายยังจำทุกคำโอแม่งำคำที่เจ้านั้นเคยเว้าว่าสิฮักแต่เฮาคือจังตัวเฮาสิอยู่แต่น้ำผมอยากสิลืมความฮักที่มันเคยคง เฮ็ดให้อ้ายต้องนอนจมน้ำตาอยู่ผู้เดียว สิมีวิธีใดให้เฮาลืมแฟนเก่าได้ลง สิมีวิธีใด ให้ปลงหรือต้องคิดฮอดแต่เขา เขาทิ่มเฮาแต่โดนแล้วความคิดฮอดมันแซวมาเข้าหัวเฮ็ดให้ความคิดอ่อนอู สิมีวิธีใดให้เฮาลืมแฟนเก่าได้ลงสิมีวิธีใด
พอมีตัวครับ ดูกันครับ เออ นี่ครับ เราได้ตัวปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยกับปลานิลครับมา ขอมีตัวครับอย่างนี้ครับได้แกงแน่นอนครับตอนอ่าเที่ยงนี้ครับ ครับหาอยู่หากินครับผม แบบบ้านๆครับ ครับมีปลาสร้อยด้วยนะครับ หาอยู่หากินครับแบบธรรมชาติครับ วิถีบ้านๆครับ หากับข้าวตอนเที่ยงกันครับผม อ่านี่ครับ รอบแรกครับปลาสองตัวแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามมันต่อครับ
เดินวนวนเวียนเวียนเธอเป็นนักเรียนก็คงต้องซ้ำฉันตั้งแต่เจ้าจากกันเรื่องราวมือนั้นบ่เคยสิลบเลือนยังคิดฮอดแต่เจ้าบ่เคยเปลี่ยนถึงแม้เจ้าสิจากกันแต่โดนแล้ว อายยังจำทุกคำโอแม่งามคำที่เจ้านั้นเคยเว้าว่าสิฮักแต่เฮาคือจังตัวเฮาสิอยู่แต่น้ำฝนอยากสิลืมความฮักที่มันเคยคม เฮ็ดให้อายต้องนอนจมน้ำตายผู้เดียว สิมีวิธีใดให้เฮาลืมแฟนเก่าได้ลง สิมีวิธีใด ให้ปลงหรือต้องคิดฮอดแต่เขา เขาทิ่มเฮาแต่โดนแล้วความคิดฮอดยังแซวมาเข้าหู
อะไรก็คนนี้ หายไปเลย
ไปเหรอ ตาก็จับมันขึ้นมาเลยอะ เนี่ยเหรอ
ยอมเหรอ อืม เยอะเยอะ หาเลยอู้ นะปลดปลด เยอะเยอะถ่ายเลยถ่ายถ่ายอยู่ เยอะ อู้ ปลดปลดปลด อู้
มามันมาตรงนี้แล้ว
ฮะ
จะถึงว่านะ
อู้
เสียง
อู้ เอาพี่น้อง ปลามาอยู่ตรงนี้ครับ
บอกแล้ว
อู้ ฮัดต่อมา
นะ มันอยู่ไหน
มาจะอุ้มขึ้นนะ
อยู่ไหน ดู มีกี่ตัวนี่ ปลานิล โอ้ เนี่ยทุกคน
กี่ตัว สองตัว ปลานิลใหญ่หนึ่งตัว
ตัวใหญ่นะ เฮ้ยช่วยให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงให้บอกแล้วตรงนี้มันมีปลาไม่เยื่อแทนตรงที่มันมีซอกอ่ะ
ไป นี่
ฮะ
โอ้ย ปลาจิลิ นี่ อ่า นี่วาง มุมกล้องสวยๆนะ หาอยู่หากินครับพี่น้อง ครับ หากับข้าวไปทำเที่ยงนี้ครับผม
ปลามันถอดหมด
ไปโอเคครับผม อ่า ทีนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับผม ก็พอได้ พอได้ตัวครับพอได้ อ่าไปแกงครับ พอได้ไปต้มไปแกงครับผม วันนี้ครับวันหยุดครับมากับลูกชายครับ หากินแบบบ้านๆครับ หากินง่ายๆครับ บ้านเราอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับผม ในน้ำมีปลาครับในนามีข้าวครับผม วันนี้ก็ออกมากับ ลูกชายก็หาข้าวเที่ยงครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ไปทำกับข้าวกันครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม พวกเราด้วยนะครับปลวกหัวเหล็กครับวิถีชีวิตชนบทครับ ง่ายๆครับเรียบๆง่ายครับสไตล์ปลวกหัวเหล็กครับผมโอเค อ่ามือกล้อง ครับผม
ได้อยู่เลยนะ
อ้าวครับ ทำไมพี่น้องมาถึงบ้านแล้วครับอ้าวมาดูผลงานครับ พออยู่พอกินครับโอ้พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวแกงใส่ อ่าหน่อไม้ดองครับผมโอ้วันนี้ฝีมือครับกับ เซียนอะไรนะ
เซียนหลัง
เซียน <laughs> กับตากล้องครับวันนี้ตากล้องครับไม่คว้าคว้าปลาไหนครับไม่คว้า ไม่คว้า
แม่ครัวอาย
<laughs> กลับครับไม่คว้าอย่างเงี้ยครับโอเคครับผมเดี๋ยว มาแกงใส่หน่อไม้ดองครับเที่ยงนี้ครับผมโอเคครับ
เดินวนวนเวียนเวียนเธอเป็นนักเรียนก็คงต้องซ้ำชั้นฟังแต่เจ้าจากกันเรื่องราวมือนั้นบ่เคยสิลบเลือนยังคิดฮอดแต่เจ้าบ่เคยเปลี่ยนถึงแม้เจ้าสิจากกันแต่โดนแล้ว อายยังจำทุกคำโมแม่งำคำที่เจ้านั้นเคยเว้าว่าสิฮักแต่เฮาคือจังตัวเฮาสิอยู่แต่น้ำฝนอยากสิลืมความฮักที่มันเคยคง เฮ็ดให้อายต้องนอนจมน้ำตาอยู่ผู้เดียว สิมีวิธีใดให้เฮาลืมแฟนเก่าได้ลง สิมีวิธีใด ให้ตรงหรือต้องคิดฮอดแต่เขา
โอเคครับผม สุกแล้วครับผมอ่าปิดแก๊สครับ นะครับกินข้าวครับกินข้าวด้วยกันครับผม อ้าวนี่ครับ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ ปลา เอ่อที่เราไปหามาเมื่อกี้ครับ กินข้าวด้วยกันครับกินข้าวเที่ยงครับผมแซ่บๆครับ ครับกินข้าวแล้วครับผมเสร็จแล้วครับนี่ครับ แกงหน่อไม้ดองครับ นะครับปลาครับสดๆครับอร่อยไม่อร่อยดูครับอร่อยไหมครับผมนี่ครับ วันนี้ทำข้าวเที่ยงให้สีภรรยาครับผม อ่าโอเคครับกินข้าวด้วยกันครับผม ไว้พบกันคลิปใหม่นะครับผมนี่ครับแกงร้อนๆครับผม โอเคครับ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ